ก็ล่าสุดอย่างวันนี้ค่ะ
อืม
พี่วางโทรศัพท์ไว้ไม่ได้แตะโทรศัพท์เลย
อืม
เขาก็เลยบอก แล้วดูเวลาก็แบบเฮ้ยหรือพี่เมฆเรียกพี่ไปวัดวะกดโทรออกเองค่ะโทรศัพท์
อืม เออตกใจกันทั้งหมดเลยไหมครับพอเสียงโทรศัพท์มา
ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าเราไม่ได้แตะเลยเข้าฝันเมื่อวานนี้คือเขาบอกพ่อเขาอะ
ตอนนี้ก็อะไรอย่างเงี้ย อา
มาบอกเขาข้างๆ
อ๋อ เออ ไปนะคะ
เออน้อง
โอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่โอเค
<laughs>
โอเคพร้อมช่างภาพ
อาโอเค สักครู่รอพี่แป๊บนึง พันเลยพี่ เออนั่นนั่นนั่นแหละ
อืมอืมอืม
เลิศอ่ะ
อ่ะ
ได้นะ
ต้น
5 4 3 2อ่ะพี่เอกคะคืนที่สองแล้วค่ะสำหรับสวด
สอง
ค่ะ
อภิธรรมค่ะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
พี่เมฆ
อืม
ก็สงบขึ้นค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยู่กับคนเยอะๆเนาะเราก็เข้มแข็งไม่เป็นอะไรแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่คนเดียวเราก็จะฟุ้ง
อืม อืม อืมกำลังใจล้นหลามเลยค่ะวันนี้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
อืมเห็นพี่เกลือมา
พี่เกลือเป็นรุ่นพี่
ด้วย อืม
มกรุงเทพศิลปการแสดงค่ะเป็นพี่รหัส
อืม อื
อ๋อ
เห็นพี่เกลือบอกว่าแบบได้พูดคุยให้กำลังใจกับพี่เอ๋ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
มอืม
ค่ะค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะก็ ด้วยความที่เป็นสายรหัสกันเราก็ มีการติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ต่างคนก็ต่าง
อืม
มีภาระของตัวเองเยอะเนาะก็จะไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าแค่มองเราก็
อืม
จะแบบว่าสื่อถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่ร่วมเรียนด้วยกันมาด้วย
อืม
พี่เอ๋เห็นว่าพี่เมฆมาหาด้วยใช่ไหมคะ
อืม
มาทุกวันค่ะพี่เรียกเขาทุกวันพี่คิดถึงเขาพี่อยากเจอเขาพี่อยากเห็นเขาแต่เขาไม่มาให้พี่เห็น
อืม อืม
มาให้แค่แบบรู้ว่ามีกลิ่นรู้ว่าเขาอยู่ข้างๆรู้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆรู้ว่าเขาห่วงลูกแต่ก็ไปหาเพื่อนรอบตัวเขาทุกคน
อืม อืมแต่
อ่าไปยังไงคะฝันถึงหรือว่าไป
ไปดีทุกคนหมายถึงว่าเห็นดีทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าเขาแบบเขาบอกไม่ต้องห่วงเขาแล้วเขาไปสบายแล้ว
อืมเรียกทุกครั้งก็คือมาเลยใช่ไหมครับพี่อืม
ถ้าใครทักเขาแบบว่าไม่มาเลยนะเขาก็จะ
อา
มีให้เห็นว่า นักข่าวช่องไหนคิดถึงเขาก็ลองเรียก
<laughs> อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่แบบทึ่งเลยมีอะไรบ้างครับพี่เอ๋
ก็ล่าสุดอย่างวันนี้ค่ะ
อืม
พี่วางโทรศัพท์ไว้ไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยเพราะว่าพี่อยู่กับคนในครอบครัวพี่เมฆเนาะทุกคนก็เห็นโทรศัพท์มันดังขึ้นมา
อืม
อืม
พอโทรศัพท์มันดังขึ้นมาเนี่ยก็เข้าใจว่า พี่มุก ที่เป็นช่างแต่งหน้าของพี่เมฆกันเนาะ
อือฮึ
เขาโทรเข้ามาพี่มุกบอกเปล่านี่เป็นคนน้องเอกเป็นคนโทรเข้ามาพี่บอกพี่ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
อืม
เขาก็เลยบอก แล้วดูเวลาก็แบบเฮ้ยหรือพี่เมฆเรียกพี่ไปวัดวะให้พี่ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือเบอร์โทรหาพี่มุกอ๋อ
โทรหาพี่มุกใช่ กดโทรออกเองค่ะโทรศัพท์
อืม เออตกใจกันทั้งหมดเลยไหมครับพอเสียงโทรศัพท์มา
ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าเราไม่ได้แตะเลย
อ่า
พี่เอกอย่างทุกครั้งที่พี่เอกเรียกพี่เมฆมาครับพี่เอกรู้สึกยังไงคะรู้สึกแบบ
ได้กลิ่น
ว่าพี่เมฆมาอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมหรือว่าไง
อืม
คือพี่ดูแลเขามาตลอดเนอะมันก็จะกลิ่นเขาพี่ก็จะจำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือส่วนใหญ่จะมาเป็นกลิ่นใช่ไหมคะ
มาเป็นกลิ่น
แต่ยังไม่ได้ฝันถึงใช่ไหม
อืม
พี่อยากเห็นเขานะ
อืม
พี่อยากเห็นเขาเป็นตัวพี่อยากแบบ ถ้าฝันพี่ก็อยากกอดเขาอยากสัมผัสเขาพี่คิดถึงเขาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วลูกๆ
อืม
อยาก
ล่ะคะ มีเจอคุณ
ลูกเหรอก็มีน้องเมิร์ดนี่แหละค่ะที่ เขาบอกป๊าป๊ามา
อืม
พอป๊าป๊ามาเขาเห็นอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาร้องไห้เขานั่งร้องไห้อยู่เกือบนาทีอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็อัดคลิปเอาไว้
ช่วง
เขาก็ก้มหน้าไม่พูด
อืม
สักพักพอเขาเดินมา ก็ให้อาเขาถามอาเขาก็ถามเขา ว่าน้องเป็นอะไรเขาบอกว่าป๊าป๊าบอกว่าให้เอาสำลีออกป๊าป๊าเจ็บ
อ๋ออืม
เหมือนพี่เอกอยากให้พี่เมฆมาบอกใช่ไหมว่าพี่เมฆแบบ
สบายดีอยากให้มาบอกกับตัวเองไม่อยากให้ผ่านใครอะไรเงี้ย
สบายดีอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็อยาก เห็นเขาสบายจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แค่เป็นกับป้าเนาะ
อืม
อืม
อย่าง เวลานอนตอนนี้พี่นอนหลับไหมคะหรือว่ายังคิดถึงเขา
เมื่อคืนเนี่ย มันเหมือนเสียงเขามาบอกว่านอนได้แล้ว
อืม
นอนได้แล้วนอนพักผ่อนเถอะลูกแล้วเมื่อวานเป็นคืนแรกที่พี่หลับ
อืม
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 เขาพอเขามาบอกเราถึงแบบหลับ
ใช่
อืม
เรายังเรียกเขามา
เสียงร้องว่าสงสาร
นอนอยู่ข้างๆพี่
ใช่พี่ไปนอน
กดไปสิ้น
ไหม
เตียงเขาเตียงที่เขาก่อนจะไป
ไม่ได้ ไม่เป็นไรมันร้อน
ที่พี่เพิ่งซื้อ
อืม
เพราะว่าเป็นเตียงแบบเหมือนเตียงคนไข้เนอะแต่ว่า
อืม
เราออกแบบให้มันเหมือนเตียงปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
เพิ่งซื้อมาได้2 วันแล้วเขาก็นอนเตียงนั้นเป็นเตียงสุดท้ายก่อนเขาไป
อืม
พี่ก็ทุกคนก็บอกขายไหมพี่บอกไม่ขายพี่จะนอนบนนี้แหละ
ที่นอนบนเตียงเขา
ใช่
เออที่ของเขาใช่ไหมครับ
ยากไหมครับพี่เอกกว่าจะตานอนได้ทุกวัน
อืม
ในช่วงนี้
ก็ยัง
อืม
มันก็ยังแต่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้ว
อืม
อย่างลูกๆยังนอนอยู่ข้างๆพี่เอ๋ไหมคะหรือ
เขาทุกคนก็ ยังคิดถึงพ่อยัง
อืม
คิดถึงเขาก็จะร้องไห้แต่ว่าพี่ก็จะบอกลูกให้เข้มแข็งแล้วพี่ก็จะพยายามทำตัวอย่างให้ลูกเห็นว่า ชีวิตมันก็ต้องสู้ต่อไป
อืม
เราก็ต้องพยายามทำตามฝันที่พ่อเขาวางไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าลูก
อย่างนี้พี่เอกคิดว่าพี่เมฆจะห่วงอะไร
เห็นว่ามีคนอยาก
อืม
พี่ว่าถ้าเขาเห็นนี้เขาก็ไม่น่าห่วงแล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเขาเห็นพี่ร้องไห้เขาก็อาจจะห่วงเพราะปกติเขาก็จะพูดเสมอว่าไม่อยากเห็นพี่ร้องไห้
อืมแต่เราก็พยายามเข้มแข็งนะ
พยายามแล้ว
อืม
อืม
เขาบอกเขาเห็นเขาไม่ถามหาเพราะเขาเห็น
อืม
พี่ก็ไม่รู้นะแต่เขาก็พูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าอ่ะแล้วป้าอยู่ไหนป้าแต่งชุดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แล้วแต่เขาจะพูดมั่งไม่พูดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ไม่มีใครเห็นเลยแต่เขามีแค่ความคิดถึง
อืม
อย่างวันนี้เองมีแฟนๆส่งภาพ ที่พี่เมฆมาให้ด้วย
อืมภาพวาดครับ
ภาพวาด
ใช่เขาก็บอกว่าอยากให้พี่ปริ้นออกมาเป็นอะไรพี่เมฆครั้งสุดท้าย
อืม
พี่ก็ทำตามเจตนาของแฟนคลับแต่ละคน
อืม
อย่างเมื่อกี้ก็
พี่เอ๋เนาะเราได้มีการสัมภาษณ์พี่เอ๋ก็บอกว่าตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะผลักดันหลานๆให้เข้าสู่วงการทั้งคนโตแล้วก็คนกลางด้วยอันนี้พี่เอ๋รู้สึกไงบ้างคะ
อาใช่ อืม อืม
พี่ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกๆศิลปินทุกคนที่เป็นเพื่อนพี่เมฆเป็นเพื่อนพี่แล้วยังห่วงครอบครัวเรายังแบบคอยจะผลักดันหลานๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ดีใจนะดีใจมาก
อืมอืมอยากเห็นภาพว่าเขาตามรอยพ่อเขาไหมครับพี่เอ
ต้องค่ะ พี่ก็อยากให้เขาพี่บอกเขาเสมอว่าถ้าจะทำให้ได้อย่างป๊าป๊าต้องแบบมีวินัยตามชื่อป๊าป๊า
อืม อืม
แล้วก็ อย่าทำตัวให้มันแบบ เกินจากที่ป๊าป๊าเคยสอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อเขาจะสอนเขาตลอดเวลาว่า
อืม
จะทำอะไรก็ตามถ้าคุณอยากเป็นคนที่แบบอยู่ในสังคมได้คุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนคุณต้องแบบ ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อเขาจะคุยกับเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าเขาก็จดจำในสิ่งที่พ่อเขาสอน
อืม อืม
อย่างตัวเล็กคิดถึงพ่อไหมคะ
อืม
พี่บอกว่าเขาเห็นเขาก็เลยจะก็ยังไม่รู้สึกมั้ง
เออ อืมอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีที่มาเข้าฝันเอาสำลีออกที่ป๊าป๊าเจ็บอะไรว่าอะไรงี้
ไม่ได้เข้าฝันเมื่อวานนี้คือเขาบอกพ่อเขาอะ
อา
มาบอกเขาข้างๆ
อ๋อ เออ แล้วคือต้อง
พี่อะตกใจเพราะว่าเขาบอกกับน้องพี่เมฆ
เออ เออ
น้องเมิร์ดอะเขาร้องไห้ร้องไห้แล้วเขาก็ตะล่อมถามกันไว้ว่าเป็นอะไรน้องเป็นอะไรเขาบอกป๊าป๊ามาบอกเขาว่าให้เอาออกเขาเจ็บ
อือฮึ อ๋อ
แล้ว
อืม
ต้อง
ต้องเอาออกหรืออะไรไหมครับ
เอาออก
มันเอาออกไม่ได้ไง
อืม เอ
เพราะว่ามันเป็นกระบวนการเพราะว่าพี่เมฆเขาไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน
อ อ๋อ อืม อืม อาโอเคค่ะพี่เอ๋ขอบคุณค่ะให้พี่เอ๋
ขอบคุณ
insert นิดหนึ่งค่ะ คนนี้แหละที่แบบว่าบอกตลอดว่าเขาเห็น อืม
อ่ะกล้องมารุโกะสีเขียวนะคะอ่ะสีเขียวสวัสดีค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเ
โอ้โฮ อาเด็กชายมานี่
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ค
เดี๋ยวพี่ขอกล้องนี้ต่อนะทุกคน1 2 3 1 2 3โอเคครับ <laughs>
พี่ต้น
ผมพี่เอ๋ พี่เอ๋ พี่เอ๋โทษนะครับผมพี่เอ๋แป๊บนึงค่ะเออเออจะได้สวยเออ <laughs> เพราะว่า ฟองน้ำหนูอยู่
พี่เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋กล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้นะ
<laughs>
เด็กๆกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามฝั่งนี้
อะไรนะ ฟองน้ำผมไม่ของหนูอยู่นี่
ขออีกทีนะครับเมื่อกี้
คุณผู้ชม
หนึ่งสองสามขอกล้องนี้หน่อยลูกหนึ่งสองสาม
อุ้ย เลยนะ โอ้
พี่เอ๋กล้องนี้หน่อยครับ
คือไม่ต้องแสดงให้เขาเห็นก็ได้ว่าอยากเห็น
อืม
เด็กก็มีนะครับ
น้องเบิร์ดมีอะไรในมือปะคะ
เอาไม่มีหายไปไหนแล้ววะ ไม่มีแล้ว
ใครติดมือไปไหม หมุนไหม
ไม่มีไม่มี
ปล่อยเลย
เรียบร้อยนะทุกคน
ปล่อยเลยปล่อยเลย อุ้ย พี่ ต้นปล่อยเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับ
อยู่ไหนนะ
เอาแล้วเธอแล้วมัน